แปดแสนถูกไหมเราบอกว่า margin ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ พี่ว่ามันเป็น margin เทียมป่ะมันไม่รวมเงินเดือนพนักงานป่ะมัน
ไม่มีเลยครับไม่มีเงินเดือนครับไม่มีเพราะฉะนั้นตรง
ใช่ไงซึ่งดังนั้น ใช่ อันนี้มันคือภาษา startup อันนี้มันคือเรียกว่ากำไรเทียม
ถ้าถ้าเราลงลงลงตรงนี้แล้วขอลงหุ้นไร่เมลอนลุงด้วยได้ไหมครับ
ต่อรอบ ไม่ได้ครับ ธุรกิจนี้หวงครับ
ที่ผมกินเลย
ผมผมขอปันผลเป็นเมลอนได้ไหม
อย่างนั้นได้ครับอย่างนั้นได้ครับ
อร่อยมาก อร่อยมาก
อย่างนั้นได้ครับ
ผมเฟิร์สพรชัยจากบริษัท FarmConnect Asia ครับ เราเป็นผู้ช่วยให้เกษตรกรสามารถทำการเกษตรแบบแม่นยำหรือว่า Precision Agriculture ที่จะช่วยทั้งเพิ่มประสิทธิภาพและกำไรให้เกษตรกรนะครับ ในปัจจุบันนี้ที่สภาพอากาศแปรปรวนเนี่ยส่งผลให้เกษตรกรเนี่ยยังขาดตัวช่วยในการควบคุมการให้น้ำให้ปุ๋ยที่แม่นยำที่จะตรงกับความต้องการของพืช ซึ่งส่งผลกระทบโดยตรงต่อปริมาณของผลผลิต คุณภาพของผลผลิต และความสม่ำเสมอของผลผลิตนะครับ FarmConnect ของเราสามารถตอบโจทย์ตรงนี้ และช่วยเกษตรกรได้จริง เราจำหน่ายอุปกรณ์ ไอ โอ ที Controller และเซนเซอร์ นอกจากนี้นะครับ เรายังมีบริการการวิเคราะห์ข้อมูล ซึ่งเป็นแบบ Subscription รายปีอีกด้วย ตัวอย่างลูกค้าของ FarmConnect นะครับ ได้แก่สวนเมลอนญี่ปุ่น ทุเรียน แตงโม ข้าวโพด สวนเกษตรแบบผสมผสาน นอกจากนี้เรายังทำงานร่วมกันนะครับกับองค์กรต่างๆ ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน ที่จะช่วยขับเคลื่อนการเกษตรของประเทศไทยให้ก้าวต่อไปทัดเทียมกับนานาชาติได้ เราอยากจะเชิญชวน shark นะครับ ร่วมปฏิวัติการเกษตรด้วยกันนะครับ เพื่อทำให้อาชีพเกษตรกรรมเนี่ยครับเป็นอาชีพที่ยั่งยืน และไปพร้อมๆกับความมั่นคงทางอาหารของเราทุกคนนะครับ ด้วยเงิน หก ล้านบาท แลกกับหุ้นส่วน สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
เราทำมากี่ปีนะครับรายได้เป็นยังไงนะครับแล้วก็ที่บอกมี subscription นะครับขายยังไง subscription ยังไงครับลองเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ในตัว Controller Sensor นะครับ เราเริ่มต้นมา สอง ปีแล้ว อุปกรณ์ Controller เนี่ยครับ เริ่มต้นที่ สองหมื่น บาทนะครับ ชุดเซนเซอร์นะครับ ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แล้วก็ตัว Subscription เนี่ยครับ เป็นแบบรายปี โดยที่เริ่มต้นที่ หนึ่งพัน บาทต่อสวนนะครับ เขาเกษตรกรเนี่ยสามารถใช้งานในการดูแลได้ว่า เอ้ย เขาจะต้องรดน้ำเมื่อไหร่นะครับ ให้น้ำปริมาณเท่าไหร่ รายได้ในปีนี้ครับ เราเริ่มขายมาปีที่แล้วประมาณ สองแสน บาทนะครับ ปีนี้เราได้ประมาณ แปดแสน บาท มาจิ้นเราอยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
คือบรรทัดสุดท้ายแล้วนะ รวมคนงานทุกคนอยู่ในนี้หมดแล้ว
เราไม่ได้จ้างใครเลยทั้งฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์เราทำกันเองหมดสี่คนก็จะมีลูกสาวอีกสองคนผลิตเองหมดเลย
แล้วอันนี้คือมันเอาไปติดไว้ที่ไหนนะ
วางไว้ที่แปลงแล้วต่อสายต่อสายเซ็นเซอร์ไปตามจุดต่างๆที่เราออกแบบไว้แล้วเราก็ต่อสายไปที่ปั๊มน้ำมันก็จะเก็บข้อมูลทั้งหมด ทั้งอุณหภูมิความชื้นความชื้นในดินรวมทั้งความเร็วลมทุกอย่างแล้วมันก็จะส่งข้อมูลเนี่ยให้เราพืชต้องการน้ำเท่าไหร่และต้องการเวลาไหนเราก็จะเอาข้อมูลตรงนี้มาแล้วเราถึงจะสั่งให้มอเตอร์ปั๊มน้ำทำงานตามที่พืชต้องการ
แล้วถ้าเกิดว่าเป็น Open Field มันก็ต้องมีเซ็นเซอร์ทั้งแบบ
ไม่ต้องทั้งหมดฮะเราจะมี sampling เป็นจุดๆตามที่เราออกแบบไว้ว่าควรจะมีเซ็นเซอร์สักกี่จุด
เอาอะไรมาเซ็นเซอร์เพราะว่าวางวางตัวหนึ่งเนี่ยมันได้ทีร้อยไร่ร้อยไร่นี่ผมมองไปสุดตายังไม่เห็นเลยนะครับ
ร้อยไร่เนี่ยเราวางแค่ห้าจุดก็พอละ
ซึ่งดังนั้นน่ะแต่มู Data เราเนี่ยตัวแปรกี่ตัวนะ
ตัวแปรมันก็จะมีอุณหภูมิความชื้นแสง ความเร็วลมนี่ในอากาศนะฮะในดินเราก็จะมีความชื้นดินมีค่า อี ซี มีค่า พี เอช
คุณลุงจบคุณลุงแบบเข้าใจอันนี้
ผมจบวิศวะมาครับ
จบ stat หรือจบพวก machine learning แล้วเนี่ย
ผมเรียน stat มาด้วยครับ
เรียน stat มาโอเค
คนนี้คนนี้เรียน Machine Learning ครับจบ Machine Learning Doctor ครับ
โอ
คุณลุงเก่งมาก
้
สุดยอด
ครับเก่งมากๆครับ
ทำไมถึงเก็บแค่พันบาทต่อปีครับผมสงสัยมันดูน้อยมากเลย
ใช่ครับมันน้อยครับเพราะตอนนี้เราก็อยากจะให้เกษตรกรได้ใช้โดยต้นทุนไม่สูงมากเพราะฉะนั้นเราเราจะไม่ได้ทำกำไรเลยตัวไอ้พันบาทเนี่ยเราจ่ายแค่เซิร์ฟเวอร์ก็หมดแล้วครับ
แปดแสนถูกไหมเราบอกว่า margin ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ พี่ว่ามันเป็น margin เทียมป่ะมันไม่รวมเงินเดือนพนักงานป่ะมัน
ไม่มีเลยครับไม่มีเงินเดือนครับไม่มีเพราะฉะนั้นตรง
ใช่ไงซึ่งดังนั้น ใช่ อันนี้มันคือภาษา startup อันนี้มันคือเรียกว่ากำไรเทียม
มันปีนี้เป็นปีแรกเนี่ย เราก็ตั้งเป้าไว้สี่สิบ สี่สิบชุด ปีต่อไปก็หนึ่งร้อยชุด แล้วปีที่ห้าเนี่ย หนึ่งหมื่น ชุดครับ นั้นเราจะไปกำไรปีที่สี่ฮะเราจะทำกำไรปีที่สี่
ถ้าถ้าเราลงลงลงตรงนี้แล้วขอลงหุ้นไร่เมลอนลุงด้วยได้ไหมครับ
ต่อรอบ ไม่ได้ครับ ธุรกิจนี้หวงครับ
ที่ผมกินเลย
ผมผมขอปันผลเป็นเมลอนได้ไหม
อย่างนั้นได้ครับอย่างนั้นได้ครับ
อร่อยมาก อร่อยมาก
อย่างนั้นได้ครับ
มีคนทำแบบนี้ในตลาดไหมครับ ต้องมีเนี่ยต้องมี
มีแต่น้อยมากครับแล้วก็แล้วก็เขาใช้ไม่ได้เพราะส่วนใหญ่คนที่ทำเป็น engineer เขาไม่เคยปลูกพืชเพราะฉะนั้นเขาทำมาแล้วเขาก็นึกเองว่าเกษตรกรต้องทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้พอทำก่อนแล้วมันก็เลยใช้แล้วไม่ได้ผล
ตอนนี้ระบบมันถ้ามันไม่มีคุณลุงเนี่ยมันมันอาจระบบอาจจะเดินไม่ได้เพราะมันตอนนี้มันใช้คนน่าจะมีระบบบางอย่างที่การที่จะทำเมลอนให้เกิดในหนึ่งในหนึ่ง circle ของเมลอนเนี่ยมันต้องทำอะไรบ้างใช้เวลาเท่าไหร่อะไรยังไงปลูกตอนไหนอะไรเงี้ยนะครับ
อ๋ออันนี้มีหมดเลยครับ
แต่แต่ยังอยู่ที่ลุงไงครับยังไม่ได้เอาใส่เข้าไปในระบบ
อ๋อยังไม่ใส่ครับ
ใช่
เพราะตอนนี้ยังหวงอยู่ครับ
นั่นสิครับ <laughs> นะครับมันก็เลยวันนี้ก็อาจจะต้องขอขอผ่านไปก่อน
ขอบคุณครับ
สิ่งที่คุณทำเป็นสิ่งยิ่งใหญ่มากนะครับจะเปลี่ยนชีวิตคนเป็นล้านคนแต่พอมองในเรื่องการลงทุนเนี่ยมันคืออีกเรื่องหนึ่งนะคือผมคิดว่าอันดับแรกเนี่ยเมื่อไหร่ที่เราเริ่มมีตัว intellectual property ของเราจริงๆมีโมเดลของเราจริงๆและเมื่อไหร่ที่เราเข้าถึงลูกค้าและเริ่มมี data ของเราเยอะๆมี proven มากกว่านี้มี track record มากกว่านี้เนี่ยผมสนใจรอบนี้การลงทุนผมขอผ่านครับผม
จริงแล้วในแง่ธุรกิจเนี่ยตอนนี้มันเหมือนว่าเราเราเป็นเป็นเป็นส่วนขยายมาจากธุรกิจเมลอนของเราแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราจะแยกตัวนี้ออกมาเลยเป็นธุรกิจต่างหากครับแล้วก็หานักลงทุนเนี่ยผมว่าตอนนี้คำตอบมันจะอยู่ที่ว่าเราสามารถขายเครื่องนี้ได้อันนี้เป็นอันที่หนึ่งเยอะๆและอันที่สองก็คือเรามี
ใช่
เรามีระบบ เอ ไอ ที่เราอยากจะพัฒนาซึ่งตรงนี้เนี่ยทั้งสองอันนี้ยังไม่ได้เกิดขึ้นณณวันนี้มูลค่าก็เลยก็เลยดูสูงไปมากเมื่อเทียบกับผลประกอบการในในปัจจุบันเป็นกำลังใจให้นะครับวันนี้ผมก็ขอผ่านดีลนี้แต่ว่าสุดยอดมากครับวันนี้ครับผมขอบคุณครับ
ครับ